ครับก็สวัสดีนะครับพี่ๆทุกท่านนะครับวันนี้ก็มาพบกับวัตถุมงคลหลวงปู่แผ้วปวโรนะครับวันนี้ก็มีวัตถุมงคลนะครับหลากหลายนะครับที่ จะมานำเสนอนะครับ เหรียญแรกนะครับมาดูนะครับ เหรียญนี้นะครับเป็นเหรียญยันสวน99นะครับเหรียญนี้เป็นเหรียญเนื้อทองแดงนะครับ นี่ถือว่า เป็นเหรียญนะครับในวาระอายุนะครับ99ปีนะครับ ถือว่าเป็นรุ่นแรกนะครับที่หลวงปู่มีอายุครบ99ปีนะครับ นี่เป็นเหรียญยันสวน99นะครับ เนื้อทองแดงนะครับ นี่สวยๆเลยนะครับ เปิดไว้ที่700นะครับพร้อมส่งครับนี่มีกล่องเดิมครับ ต่อไปเหรียญที่2เหรียญที่2เป็นเหรียญยันสวน99เช่นเดียวกันนะครับเหรียญนี้เป็นเหรียญเนื้อเงินนะครับ number 403ครับ number 403ครับถือว่าเป็นเหรียญ เลข3หลักนะครับนะถือว่าค่อนข้างที่จะหายากนะครับ เหรียญรุ่นนี้นะครับพูดตามตรงนะครับถือว่าเป็นเหรียญรุ่นที่ ค่อนข้างที่จะน่าเก็บนะครับเพราะว่า ด้วยนาวาระในการสร้างนะครับ เป็นการ สร้างในวาระหลวงปู่อายุ99ปีนะครับปลุกเสกวันที่9เดือน9ด้วยนะครับนี่ น่าเก็บจริงๆครับท่านใดที่ กำลังมองหาอยู่นะครับก็สามารถ จับจองได้เลยนะครับ ในช่วงนี้นะครับวัตถุมงคลของหลวงปู่ถือว่าเปิดโอกาสให้นะทุกท่านนะครับได้ นะจับจองได้เลือกซื้อนะครับเข้าแล้วนะครับถือว่าช่วงนี้ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีมากนะครับสำหรับการเก็บวัตถุมงคลนะครับ นี่สวยๆเลย number 403ครับ นี่สำหรับเหรียญนี้นะครับเป็นเหรียญเนื้อเงินด้วยนะครับจำนวนการสร้าง 5,999 เหรียญครับ นี่ เปิดไว้ละเหรียญละ 4,500 นะครับนี่ เลข3หลักครับหายาก ต่อไป เหรียญที่3ครับ เหรียญที่3เป็นเหรียญ ยันสวน99เช่นเดียวกันนะครับเหรียญนี้เป็นเหรียญเนื้อเงินนะครับ number 436ครับ นี่436ครับ ผิวสวยๆเลยนะครับรุ่นนี้ นี่นะครับ ยันคมชัดเจนครับเป็นเส้นสายฝน นี่ครับ ถือว่าวาระดีมากๆครับรุ่นนี้ น่าเก็บนะครับช่วงนี้ราคาถือว่าลงมาให้เก็บแล้วครับราคานี้ครับ นี่เลข3หลัก 4,500 นะครับพร้อมส่งครับ มีอยู่2เหรียญนะครับวันนี้เอ้ย436ขออภัยครับ ต่อไปเป็นเหรียญ ใบขี้เหล็กเนื้อทองแดงพิมพ์ใหญ่นะครับ ต้องบอกว่าเป็นเหรียญ นะเป็นเหรียญยอดประสบการณ์นะครับของหลวงปู่ถือว่าเป็นเหรียญเอกลักษณ์ของหลวงปู่เลยทีเดียวนะครับเหรียญนี้เป็นเหรียญทองแดงนะครับ พิมพ์ใหญ่นะด้านหน้าด้านหลังนะครับสวยๆแดงๆเลยนะครับนี่ เอาโปรโมชั่นดีกว่าเนาะ ก็สำหรับพี่ท่านใดนะครับปิดเหรียญนี้นะครับผมมีของแถมนี่ ของแถมนะครับเป็นปรกแล้วกันนะครับเปิดไว้ที่ 2,000 พร้อมส่งนะครับนี่ 2,000 พร้อมส่ง ปรกก็ราคา 200-300 นะครับนี่ ท่านใด ปิดเหรียญนี้นะครับ นี่ เอาไปเลยมีปรกแถมด้วย นี่ครับ สวยๆ ต่อไปใบขี้เหล็กเหรียญที่2นะครับนี่เหรียญที่2ใบขี้เหล็กวันนี้มีของแถมนะครับ <laughs> นี่ ใบขี้เหล็กใบที่2เหรียญนี้จะมีคราบด้านหลังเล็กน้อยนะครับ ราคาเขาก็จะหย่อนลงหน่อยเนาะเพราะว่ามีคราบด้านหลังแต่ก็เอาไปใช้พุทธคุณนะครับนะไปให้ลูกให้หลานห้อยนะครับนี่ถือว่าเป็นเหรียญ สุดยอดประสบการณ์จริงๆครับ ท่านใดที่ ปิดเหรียญนี้นะครับผมเปิดไว้ 1,900 นะครับ 1,900 นี่ แถม สมเด็จหลวงปู่ทวดนะครับพิมพ์กล่องไม่ขีดนะครับไป กล่องเดิมๆเลย 1,900 นี่ แค่หลวงปู่ทวดนะครับก็ราคา300แล้วครับนี่ ท่านใดปิดก่อนได้ก่อนเลยนะครับด้านหน้าสวยนะครับนี่ สวยวิ่งเลยด้านหน้าด้านหลังจะมีคราบเล็กน้อยครับเอาไปเลี่ยมห้อยครับใช้พุทธคุณครับ นี่ก็ ต่อไปนะครับเป็นเหรียญพญาครุฑนี่พญาครุฑนะครับ พญาครุฑนี่ ตัวนี้คือเป็น เหรียญเนื้อทองฝาบาทนะครับ นี่ ก็ถือว่าพิธีดีนะครับเป็นพิธีเสาห้านะครับเหรียญนี้เลข number 3หลักนะครับ842นี่เนื้อฝาบาทนะครับด้านหลังก็ น่าจะมียันสวนนะครับนี่มีเส้นสายฝนขึ้น เหรียญนี้เปิดไว้ที่ 2,500 นะครับนี่ 2,500 เหรียญดีมีพุทธคุณนะครับถือว่าเป็น เนื้อนี้ถือว่ามีประสบการณ์นะครับนี่ รถนี่พังยับครับ แต่คนไม่เป็นไรเลยนะครับนี่ ต่อไปนะครับ เอาไหนดี นี่ดีกว่าเจริญพร ต่อแล้วกันนะครับเมื่อสักครู่หลุด <laughs> เหรียญนี้นะครับเป็นเหรียญเจริญพรเนื้อเงินนะครับถือว่าเป็นเหรียญ ที่ได้รับความนิยมนะครับ1 ใน 10นะประเภทเหรียญนะครับ สวยๆงามๆครับ เหรียญนี้ number 2359นะครับ2359นี่เลขสวยครับเลขมงคล359นะท่านใดที่มีความรู้เรื่องเลขนะครับ359นี่ถือว่าเป็นเลขมงคลนะครับ ก็ราคาเคยพุ่งไปถึง 20,000 กว่าบาทนะครับสำหรับเหรียญเจริญพรนะครับเจริญพรบนของหลวงปู่ เหรียญนี้ผมเปิดไว้ที่ 12,000 บาทนะครับเนี่ย ท่านใดที่กำลังมองหาอยู่นะครับนะ จัดไปได้เลยครับนี่วันนี้มีมาให้สวยๆนะครับ พร้อมเลี่ยมนะครับนี่ ไปห้อยได้เลย อันนี้ก็เป็นเหรียญ เจริญพรล่างเมื่อสักครู่ก็เป็นเจริญพรบนนะครับอันนี้ก็เป็นเจริญพรล่าง เหรียญนี้ ตอนแรกตั้งใจว่าจะเก็บไว้นะครับ ไหนๆก็เอามาวางแล้วนะครับก็ เปิดเลยแล้วกันนะครับราคาผมเปิดไว้ที่ 4,500 ครับเอา 4,500 ก็พอนะครับเหรียญนี้เลขสวยนะครับผิวก็สวยเลขก็สวย number 3435ครับ เปิดไว้ที่ 4,500 นี่ท่านใดที่กำลังมองหาพระสวยเลขสวยนี่ครับ สวยๆเลยเจริญพรล่างนะมีเจริญพรล่างก็ต้องมีเจริญพรบนมีเจริญพรบนก็ต้องมีเจริญพรล่างครับ ต้องเก็บคู่กันไปเลยครับ เจริญพรนะครับ นี่ก็จะมีประมาณนี้นะครับสำหรับวันนี้นะครับก็จะมี เหรียญนี้นะครับ ก็ผมว่าเหรียญสวยดีนะครับแต่ก็ยัง ไม่มีท่านใดชอบนะ ท่านใดสนใจนะครับเหรียญนี้เอาเร็วๆครับนี่ เปิดไว้ที่900พร้อมส่งครับมีกล่องเดิมพร้อมเลี่ยมนะตีราคาพระไปก็800แล้วเลี่ยมอีก101นะครับนี่ นะครับผิวออกแดงๆเข้มๆดูนะครับนี่ออกรุ้งๆด้านบนด้วยครับ เหรียญ ถือว่า สวยงามด้วยดูครับ นี่เพชรกับอายุยืน ฝากเล็กน้อยนะครับสำหรับพี่ๆท่านใดนะครับที่ มีความสนใจนะครับก็สามารถทักเข้ามาพูดคุยได้นะครับ ID Line 0955095704 ครับก็ขอขอบคุณนะครับทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ ก็ขอบารมีหลวงปู่นะครับให้ทุกท่านนะครับเฮงๆรวยๆนะครับสวัสดีครับ